เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้เสียว
โอ้ลูก
ใหญ่มากนะ
ใหญ่จริงๆเลย
ใจจริง
ลูกอม body ใหม่
สวัสดีครับ ไปไหนครับนะวันนี้ไปไหนครับนะ
ไปไป อ้าว ไปทุ่งโป่งครับพี่
อ๋อ
ทุ่งโป่งอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ทุ่งโป่งนะ เดี๋ยว จะไปโทรมาเดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งโป่งครับผมไป
โหล เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาสัตหีบเลย ไปหลงครับดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้นดูดู ครับผมไปกันไปสไปมาแล้ว
ทำขนมปังผมไม่ได้กินแล้ว
นะขอท่ายหน่อยนะ โอ้โห โอ้โหโดนอีกแล้ว ไอ้หลาดใช่ไหม
กระดิ่งออกให้หน่อยครับ
เอาเอาเอาเลยครับ
เอากระดิ่งออกให้หน่อยครับ
อ๋อกระดิ่งกระดิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมจัดให้พอดีสายโอ้ยให้เยอะไปก่อนนะเยอะไปก่อน โอ้โหไอ้หละมามามาโอเคครับ โคตรรอ
เมื่อกี้
โหจังหวะแม่งดึงพอดี อันนี้ลงกุ้งไว้อะครับเนี่ย
ลูกปลา
อ๋อลงลูกปลาไว้อะ
ทำไมมันเบาจัง
โอ้ย โอ้โหย
จะเกี่ยวเข้าไปในของเบาหย่อนเลย พี่เชื่อไหมว่าเจ้าของเบ็ดไม่เดินมาเลย
อืม
เห็นไหมปั่นจักรยานมาเก็บปลา
ตอนจักรยานมาเก็บปลาอย่างเดียว เกี่ยวนะนะ อ๋อเจ้าของเบ็ดที่ขี่จักรยานอยู่ ไซส์กิโลอันนี้
เชื่อไหมเจ้าของเบาจัง มันจะสามสี่ ไม่ได้เกี่ยวปลา
โอ้โหเต็มดอก เต็มดอกเลยประมาณกิโลอันนี้อย่างนี้
สามโลวะ
สองได้ไหม สองห้า อย่ายูอย่ายูอย่ายูเกี่ยวเหอะ
หลุดขาดหลุดขาด
เกี่ยวเข้าปากเลย แม่นจัด
กูไม่เชื่อมันใหญ่จังอ่ะ
เออน่ะเกี่ยวเข้าปากได้เลยนะ
เออลากเข้าปากพอดีเลยเอาอ้าปากพอดีเอ้ยล็อกอยู่ไหม
ใช่
เฮ้ยแม่งแน่นอนอ่ะ
อยู่แล้วพี่
อยู่เอ้ยทะลุเลยอะ
โอ้โหเรียนเรียนเกี่ยวปลามาหลายปีแล้ว
<laughs> แม่นมากเลยเนี่ยเฮ้ยเบลเลอร์เลยเนี่ย ดูอย่างงี้ตั้งสามโลฝ่าสี่โลแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะสามสี่ได้พี่อืม
สามสี่นะมันยาวขนาดเนี้ยโอ้โห มีคำถามว่าทำไมมันไม่กินเราวะ
ก็ หารสาม
ทำไมไม่กินครับนะ
ผมได้เปียแล้วค่ะ
เอา เอามาโชว์หน่อยดิ
อยู่นู่นค่ะ
ไม่ไม่เอาไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยวให้ดู
หารสามก็ โอ้ย ผมแค่นี้ที่มือใส่
ดีครับ มามาสายครับ <laughs> ตลาดวายเลย
นี่อะไรนี่นี่นี่ริปเปอร์
นี่ใช้ dipper ครับ
ของแท้สีเดียวกับที่ผมใช้ประจำด้วยนี่
<laughs> เป็นสี่สิบกรัม ก็ตีชายฝั่งครับก็จริงๆเหยื่อใหญ่มันก็กัดครับ
อืมอืม เชื่อเลยอ่ะ หลังจากที่ใช้มาเองเชื่อเลยอ่ะ ของแท้บังนี่บังบังไม่ใช้แบรนด์อื่นแล้ว
เดี๋ยวละ <laughs> เดี๋ยวลองดูกัน
โอเคไป
ครับผม
ตามขนมปังกับมันก็กินแล้ว
เอ้ยใช่เว้ย
ตัวอะไรครับก่อน
เก๋า เก๋าครับ
ดูอ่าจำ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 
ลูกอม ลูกอมปากกองครับ
โบ๊ะเขาให้โอ้ย เฮ้ยมันตกง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตกง่ายอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เพิ่งมาเองอ่ะ
อ้วน
โอ้โห
ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ลูกอมลูกอม
ลูกอมปากกองของแท้ โอเคขอบคุณครับก่อน
แล้ววัดเนียนๆเลยนะ
คือว่ะ
วาย
วัดแรงไม่ได้
นี่
นี่พอดีพอดีคนนี้กินต่อเลยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะไอ้ยะถ่ายหน่อยนั่นนะจ๊ะน้อง คิดว่าตัวอะไรครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเลี้ยวอย่างนี้วะ
ไม่เอามา
เฮ้ยเฮ้ยอ่านลงยกก่อนอ่านอ่านยกก่อน
ผมฝากกลับบ้าน
ไม่เล็กแล้วอ่านยกก่อนไม่เล็กแล้ว
ไม่มีใครกินที่บ้าน
โห ไม่มีใครกินก็ขอ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ โอ้ยเฮีย พี อี หนึ่งจุดสองไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงยก มึงยกขึ้นมาเลยนะปลา
เฮ้ยอย่าเซล
ไม่ต้องเกี่ยว
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ธรรมดาเนี่ย ดูจากคันก็แข็งนะเนี่ย
เดี๋ยวกูคนเดียวแล้วไม่โดนเนี่ย กูไม่ได้แล้ว
ดูนะครับอ๋อพี่แจ็คโดนแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โฉมเปล่าโฉมเปล่า
เฮ้ย
นั่นน่ะ
เออว่ะ
เราทางเต็งแล้วดิ
เออ
เหยื่ออะไรอ่ะ
เด็กเกี่ยวปลาผมอยู่ไหน
เด็กเกี่ยวปลาเนาะให้น้องเขาหน่อย
เด็ก
สายอยู่นี่สายนั่นน่ะตรงนั้นน่ะแดงแดง
โอ้ยถ้าปลาไม่กินโบ๊ทก็มาเกี่ยวปลา
เออ แน่นอนว่ะน้องใช้เหยื่ออะไรครับ
ซุปเปอร์จิกสิบห้ากรัมครับผม
super jig สิบห้ากรัมครับก่อน <laughs> ก่อนเดี๋ยวว่า
ไอ้เหี้ยไอ้ สัตว์
super jig สิบห้ากรัม
เฮ้ยเฮ้ยแมงโขกนั่นนะ ไอ้เหี้ยแล้วแดกไก่เลยตัว้เนี้ย
โหดแท
เฮ้ย
อ้าว
ใช่ไหม
เฮ้ยเข้านู่นแน่เลยว่ะ
ไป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 อ้อมมาดีกว่า
เดินเลยเด้อ
อ้อมมาดีกว่า อ้อมมาดีกว่า งัดมันออกมา หนักเลยอ่ะ
อามก็ อยู่นี่
เข้าทางน้ำมันหนักเลยทีนี้
มึงเล่นมาทางนี้ออมันมาเองอะดิ
อืม
ไปคันพี่โอ๊กอะ ไม่โดนล่อคันสายอยู่ข้างนอกนู่น
เฮ้ยโอ้ยมาแล้วอยู่บนแล้ว โอ้ย โฉม
ออมเดินเร็วๆออมเดินเร็ว
โฉมโอ้โหตึงตึงเปี้ยเฮ้ยติดปลายคัน
ติดแล้วว่าอาม
ฮะ
ไม่โดน ไม่โดนแล้วมันลอย
ฮะ
โดน
แล้วอ่ะสาย
อ่า
โอเคมาละ
อ่าโอเคมาแล้ว
เออ
ลอยแล้วลอยแล้วโฉมงามครับผม
โอ้ยหูแพวิ่งเข้าสองขาดไปเลย ปล่อยปลาบ่อยแล้ว พี่เอ้ยแนะนำ
อืม
สายพี่ใหญ่ดีมากเลยอันชอบอันชอบ ออมถอยหลังไป เบาเป็นเลิศเลยอ่ะ
เอ้ยโดนสายโดนสาย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ที่เดิมมันถูกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหมมันหนีมันหนี
ตามปล่อยปลาอุ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยออมเฉียดออมถอยหลังเข้าไป ถอยถอยหลังเข้าไปอีก เออ
ขึ้นได้ไหมนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเอ้ยไม่โดน อ่าเนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยโอเค
อยู่นะออมอยู่นะอยู่นะ
ปลามัน หงายอย่างนี้เริ่มยากเลย
ใช่พี่ไปดูทางน้ำด้วย
เออ
ออมถอยหลังเข้าไปนะ ถอยพี่ถอยพี่
ไม่เอาไอ้นั่นของไอ้นั่น
ตะของ ของแร่อยู่ไหนไม่รู้แร่อยู่นู่นนะดิ
มันเบา
ตะของมันเบาอ่ะ มันปัดไม่ไป ถอยเข้าไปอีกออม อย่าอย่าอย่าเอาคันลง
งั้นลมมันพัดด้วย
อืม
อ้าวมันหนักหมด
แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเทียบ
ยังยังยังโอ้โหมัน
โอ้ยยังยัง
มันแบนอยู่
เนาะมันชอบมันตั้งแบนๆเงี้ยนะ
ต้องไปตกขวางหน่อย เดินเดินถอยหลังไป
เอ้ยวืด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 
อืม ของมันเบาอ่ะ
กูกูลุ้นที่ผายเลย
ใช่ครับเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ ย
หางไม่ไม่โดน
เฮ้ยมีมีตะขอใหม่ไหมเนี่ย
ไป โน้ตเฮ้ยเลิกเข้าคัดตะลิงแล้ว
มันมาเกี่ยวคีบท้องแล้ว สายช็อคมาเกี่ยวคีบท้องอยู่
พี่โอ๊คมีตะขอป่าววะ
จะได้ไหม <laughs> แต่ลุ้นตอนนี้ล่ะ เฮ้ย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 
เออ
แล้วนึงไปเอาตะขอพี่โอ๊คก่อน
หนาโอ้มันอยู่อะ
ออมเล่นล้างมาก่อนนะ
กลับไปแล้ว
ฮะ
โอ้
แงเกี่ยวหน่อยดิ ตะขอ
เออ
อาร์มปักตะขอไม่เข้าเลยอะ
แล้วให้เจ้าของ
เออ ต้องให้เจ้าของ
ของของ
เออ ไม่มีฝีมือเลยไปนู่น เบ็ดอยู่ไหนอะ
นะจะขึ้นสายเป็นโตใหม่น่ะนะอ้วน
ตกไอ้กลมเหรอ
หูแพวิ่งเข้าเสาไปแล้ว
โอ้โห
เดินถอยหลัง
โอ้ออม
เฮ้ย
โอ้โห
ลุ้นหน้าดู
โอ้คนตีนอีกอีก
ลมแรงน้ำก็แรง
อ๋อไม่ยอมเข้าหากันอีก
ไม่ฟังหรอก
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปเกาะเกาะหน่อยเดียวเกาะหางหน่อยเดียว
เฮ้ยไม่ต้องออกมาแล้ว
ฮะ โอ้
เกาะหางหน่อยเดียว
อาร์มกำลังจะโชว์เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวปล่อยลงใหม่
เฮ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ลุ้น ไม่เชื่อใจอาร์มอ่ะ
โอ้โห
ไปพี่ปลาปลาพี่อาร์มยังใจเย็นเลย
มิดเงี้ยงเลยอ่ะ มันเบาจริงนะแต่มันคมมากเลย
โอ้ยป่องแล้วท้อง
ต้องไปผ่ายัดตะกั่วหน่อยนึงมั้งน่ะ
โอ้ลูกมันถีบสายเข้าไป
ซุปเปอร์จิ๊กแน่นอนจริง
ออมปล่อยสายในรอบเลย
เอ
ตรงนี้นะครับผม
บอส super jig แจกกันตรงนี้เลย เดี๋ยวที่ใช้กับ super jig ครับ ครับนะ
นะใช้เหยื่ออะไรนะ
น้าใช้เหยื่ออะไรครับ
ทางสเตนครับผม
ทางเตนครับ
นึกว่าใช้กุ้งเป็น
ไอไอสัตว์ตัวของกูแน่เลยนะเยอะ
ดี เค พี อยู่แล้ว
นี่ก็ ดี เค พี ครับ
เอาไปนะไปไปไป
ขวาตัวครับขวาตัว
ให้ลูกพี่มันได้ยิ้มหน่อย
เออ
ให้ลูกพี่โบ๊ทมันได้ยิ้มหน่อย
อย่าอย่าอย่าแล้วฮะอย่าอย่าแล้ว
เหยื่อ ดี เค พี ครับ
ดี เค พี
ทางสเตนครับผม
ทางกระเตนโอเค
ยูจินยี่สิบกรัมครับ
วันนี้มันมีการปล้นปลาเกิดขึ้น
อืม โอ้โหเฮ้ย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 นี่ไงนะโดนอยู่ โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นโอ้ยเดือดว่ะ น้าตีขนเกาะอยู่ใช่ไหมเนี่ย โห น้าใช้อะไรครับนี่
ตัว สิบสี่กรัม
สิบสี่กรัมนะฮะเฮ้ย เดือดเลยครับตอนนี้ ต้องเกี่ยวขึ้นมั้ยนี่ นี่ก็นี่ก็หนัก เดือดจริงอ่ะ
อืม
เดือดจริงอ่ะ
ตามนะตามนะเดี๋ยวอ้อมเสานะตามมาก่อน
ตามนะครับตามตามดีกว่าตามดีกว่าเดี๋ยวมันเข้าเสา
ตัวใหญ่
อันนี้สิบสี่กรัม
ปลามีพิษเลยอ่ะ
อันนี้ยี่สิบกรัมผม
เฮ้ย
เฮ้ยปลามีพิษ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
หายแล้ว
เฮ้ย
สิบห้ากรัมครับ
เฮ้ย
คู่เลยอ่ะ
เดือดจริง
หมดไปแล้ว
คู่ดิ เฮ้ยน้าโดนอยู่ปะโอ้โหเสียดาย เพราะแต่ของน้ามันดึงไม่อยู่เลยนะ มันวิ่งฟัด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 
เดินมา
เอา เอาของน้าเขาหลุดเหรอ
อ้าวของก้อนเข้ารู
อืม
อ้าว เดือดจริงว่ะ เข้าข้างหน้าเลยเหรอ
เมื่อกี้ยังกดอยู่เลยปุ๊บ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 
ต้องรอมันออกแล้ว
ใช่
ไหนโลอ่ะพี่ ไหนโลอ่ะ
เฮ้ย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 โหเสียวว่ากดนี้ สายเท่าไหร่ครับนี่
ศูนย์จุดแปดครับ
โอ้โห โอ้ยปวดใจ ช็อกหน้าอะไรเนี่ย
ช็อคหน้าสิบห้าปอนด์ครับ
โอ้ยังยังได้อยู่ พอช็อกหน้าจะหกปอนด์นี่โหปวดร้าวเลยอะ
หนังชีวิต
ทางชีวิต อย่าไป โอ้โห ยากนะเนี่ยกว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ย
น้อยหน้าออก
น้ำแม่งอย่างนี้ นี่กัดที่พื้นเลยว่าตัวนี้
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยเข้ามุมนี่เอง เข้ามุมเนี้ย
ปล่อยมุมเดียวกันเลย
เข้ามุม เอาไม่อยู่
เอาคันยาวเถอะเชื่อผมงั้นนะ
เอาไม่อยู่จริง
สายขาดเหรอ
ใช่ใช่ปลา นะครับผมอยากเห็นไอ้โฉมครับนะ
น้ำมัน
ยากเลยพี่
ตอนนี้มันเป็น
ไอ้ของยากจริงอ่ะโอ้โหเห็นน้องมันเยอะแล้วโอ้โห ฝูงมา
นี่มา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 นี่กล้องมานี่เอากล้องมานี่
ไอ้เหี้ยกูจะเอา
อวดปลายกะกูจะกูจะดูโฉมแล้วกูไม่ดูแล้วเปีย
เอาเออแน่นะทำร้องแงะร้องก่อนแงะ มันร้องก่อนแล้วนะ
ไหนไหน
นะมันร้องก่อนแล้วเนี่ย
นี่อะไรนี่มันโฉม
อัน เอาน้าจะดูอะไรอ่ะ
เอานี่โฉมใครเขาไม่ของเองเอาเปียตัวนั้นนะ
เออพวกพวกกันพวกกัน
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวนี้ผม
อ่าดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาหน่อย
นอน
อ่า เฮ้ยเฮ้ยตัวไอ้ตัวคันนี้
ไม่ใช่ตัวเบ็ดบังนี่หว่า ว่าแล้วทำไมวัดไม่อยู่
นี่ไงน้องกรนี่ไง เอาจนได้ กัดซ้ำเพราะวะ
ซ้ำครับปลาเล็ก
โห เล็กนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะคันเล็กนะเนี่ย อุ้ยโฉมทำไมตกง่ายจังนะเอาเอาเอาดึงขึ้นมา นี่ไงผมบอกแล้วผมอยากเห็นโฉมบอกแล้วผมอยากเห็นโฉมงาม
ลูกอม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากเห็นโฉมงาม
ลูกอมครับ ลูกอม body ใหม่สิบห้ากรัม
สิบห้ากรัมเองเหรอ
เอามา test ทำ test
เฮ้ย แจ๋วอ่ะ เอาเดี๋ยวออกโมเดลนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
แต่แต่แต่ไม่ใช่สีนี้
อ่าเออว่ะเออ แต่มันมันมันเล็กเล็กกระทัดรัดดีพี่พี่ว่าดีพี่ว่าดีเลย
ตัวได้เป็นห้าสิบโลเลยนะ
ปล่อยปล่อยเลยก็ได้
ต้องปล่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยลงกระทะดีกว่ามั้ง
ใช่ไม่หมดแล้วมาท่า
เอา
เอ้าปล่อยจริง <laughs> แน่นอน แน่นอน ของแท้บอกแล้วว่าก่อน
โดนเขาวันนี้
ไปเขย่าอะไร เขย่าอะไรเขาตีแล้วกอเฉย อืม กินตัวเดียวไง นี่ปลาอะไรวะนี่นี่อันหลังนี่ เออนั่นแหละ แคโรกินแคโรกินดีป่ะ ตีไปแล้วกอ
กัดป่ะไป
ได้มันตัวงะ
เยี่ยมเดือดขึ้นไปสูงเลย
ใหญ่ปะ
ไม่ผมได้
ได้ ได้แบบกลมมา ผมเห็นน้าใส่เหยื่ออยู่ที่นี่ไม้เดียวปั้งเลย <laughs> อืม
ต้องเปลี่ยน น้ำแต่ละน้ำ
ใช่ไหมอันนี้
ใช้เหมือนเดิมไหมล่ะ
อันนี้แคโรแล้วใช่ไหมนี่ แคโร เป็นหนอนหรือเป็นอะไรนี่
หนอน
หนอนใช่ไหม
โอ้ยแม่ง
หนักน่าดูเลยตึงๆเลยเอาเรื่องเลยอ่ะ
เอาเรื่องอยู่ แขนล้าเหมือนกัน
<laughs> โอ้โหดูคัน ไม่เห็นนะใส่เหยื่ออยู่อย่างนี้นี่เอง ไม้เดียวโอ้โหบลัก
เหี้ยอ่ะโปเกมอนตัวใหญ่ว่ะ
เดียวหน่อย
ตัวใหญ่
แป๊บนึง รอแป๊บเดียว
ตัวเล็กเร็ว
จะเสร็จแล้ว
โอ้โห
ตัวแม่งใหญ่ไปหน่อยตัวเล็ก
โอ้โหใหญ่จัด
เสร็จแล้วถ้าหลุดก็โดนด่า
เออ
ต้องด่าตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละ
ใหญ่จัด
เอออะไรอะไรก็ผิดหมดอ่ะ จะเกี่ยวเหรอ
โอ้ย จ้า
ไซโลเลยเนี่ย
ใช่ประมาณนั้น ตัวนี้โตเสยเสย
โตเลยอะหนาตักเลยอะ
เสยไม่ได้
จำวันนั้นเนี่ยไม่ที่เล่มาเกี่ยวปลาแล้วขึ้นมาชี้ตะขอก็นอนต่อ
นี่ครับ สีโขน
พี่พี่ไม่กล้า
โคตร โคตรเสียทำของเขาหลุดเลยว่ะ โอ้ อันนี้ก็เชื่อโคตรดีเลยตะขอโคตรใหญ่เลยอะ
อันนี้น่าจะหนักดี
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบอีกหน่อยหน่อย
อันไออันนี้เอามาไว้
ลุ้นเอาปลาขึ้นเลย
ไปเบ็ดอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงถึงแป๊บนึง
โอ้ละ
เอา
เออยังไม่เน่นดีวะเอาแต่อยู่แล้วทะลุแล้ว
โอ้ทำไมไม่หลุดวะ
โอ้โหทะลุแล้ว
เอาหลุดดิหลุดหลุด
โอ้โห
ขอบคุณจ้าตัวเล็ก โอ้ยคนมันน่ารัก
โอ้โห ใหญ่มากครับเนี่ย
โอเค
ปล่อยปล่อยดิปล่อยดิครับตะขอครับ
กินเดือดเขาตายหาทุกตัว
ปลากิน
คันแข็งยิ่งหาย
ใช่คันแข็งยังขนาดนั้นเลยอันนี้เพิ่งมาเลยครับนะ นะเพิ่งมาเลยโดนเลยนะโอ้โห
น้าฉี
น้าฉี เพิ่งมาเองไง ที่เข้าจุดปั๊บเอาเลย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่เลยนะเนี่ยคันลงขนาดนี้
นี่ขนาด นี่ขนาดคันแข็งนั่นน่ะ
เออ
ถ้าคันในต้าจะขนาดไหนอะ
สงสัย แต่พี่ต้องเปลี่ยนเป็นคันนี้แล้วมาดูดูจาก ดูจากสภาพการปลาวันนี้ดูจากสภาพปลากาปลาวันนี้คันไม่ได้
คันเขา คันเขาแม็กเหยื่อสามสิบห้ากรัม
เออนี่ไงของพี่ก็เอามา แต่ว่าลอกลอกอยู่ที่ใต้เบาะมอไซค์ต้องเปลี่ยนคันแล้วล่ะคันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยนี่โดยแก้วอ่ะ
ทำไมอาร์มทำอย่างนั้นล่ะพี่ระวังตะเบ็ดนะครับ
เอาเอาเอาเฮ้ยกินว่ะ
มันขาไปเสาเนี่ยน้ำยังไหลอยู่
แคโรเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
เบ็ดโตครับผม
โอเบโซก เจ็ดเคหมานจัด
เร็วๆดิ
เออ
โอ้รอเกี่ยวอยู่
เออเลย เออ
ช้าเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวไปไม่เกี่ยวให้เลย
หูแพ้
หูแพร
ใช่
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผมแตะถึงแตะพื้นเลยครับ
แม่หูแพรนี่ชอบเบ็ดตกจริงเลยนะ พี่ต้องไปเปลี่ยนคันแล้วล่ะถ้าคันนี้พี่มันเอาปลาไม่ได้แน่
ยางเป็ดโต
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย กลับแล้ว มันขึ้นอามไปเร็ว มันสวน
ขึ้นแล้วขึ้นน้ำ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 แล้ว
อ๋อ
โอ้ยเกาะใหญ่
ครับ
เกาะฮะ
เกาะใหญ่เอา
ไอ้เกาะ พี่น้าต่อเกี่ยวให้น้องหน่อย
ปวดปลาปวดปลาจากปาก
<laughs>
เสียงดังจัง
ทางโน้นก็ตัวใหญ่อย่างเยอะงัดอยู่เลยเนาะ
ของอาชีหน้าตัวใหญ่
เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเอา
เออใช่
อะไรนะ
มาใกล้ๆเอามา
ใช่
ฮะ
ถอยถอย
เออ
โอ้ยโตบอกให้
พลาดพลาด
ปลดเบ็ดไม่ใช่เกี่ยวปลาโอ้
อืมเบ็ดตก
ไม่เป็นงานเลยว่ะ
รู้จักปลายเป็ดตกนะอาร์มปะ
เออ เบ็ดตกใครนะ
ไปตกนะอาร์ม
โอ้โห เอ้า โอ้โหเสียดายเสียดายเลย ของน้ำขาด อืม
ไอ้ล่ะเหรอ
ไอ้ล่ะ
ตีตัวที่ล่อเหยื่อมามั้งเฮ้ยแต่มันกัดแล้วมันวิ่งเลยนะ
มันโขกหัวแรง
ไม่มีค่อยๆเลยนะ
โบ๊ะเลย
มันก็ต้องกัดแล้ววิ่งดิโบสปลามันรู้สึกอ่ะ
เฮ้ย
อืม
บางตัวมันจะเอ๋อก่อนพักพัก
ดูมันโขกหัว
โขกเลย อันนี้อะไร
อ่า
เองบอกว่าอยากได้สลัด
คิดว่าลักษณะการเยอะอย่างนี้น่าจะ
ล่ะ
เป็นหลา สะบัดปากป๊อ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 กเงี้ย
กูตีก่อนแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวขึ้นมาค่อยเอาตะขอ
ไม่มีใครช่วยเกี่ยว
เดี๋ยวให้เห็นตัวก่อน
อ๋อ
มันเป็นเคล็ด
มันเป็นเคล็ดใช่ไหม ไหวไหมไป เอาคันมาผิดประเภท ตีแคโลเอาคันพี่ไปตี
อย่าให้เข้าอีกนะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตามอีกแล้วตามมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามมาไง
อยู่ ไม่นี่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเดินมา
สงสารนะ
เออ เอาอีกแล้ว
จบไฟนี้ต้องไป
ไปเลยจะไปเลยจะไปตามไปไป
ตามตาม เฮ้ยนั่นไงลอยแล้ว
เฮ้ยเปีย
ไอ้เปีย เปีย
ใหญ่ๆป่ะ
ได้อยู่ งัดไว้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 
เฮ้ย
งัดไป
ใหญ่อยู่ แป๊บ
ได้อยู่โอ้มาแล้ว
ออม
มุมปากพอดีเลย
ออมเก็บฟ้าหน่อย ไอ้เหี้ยใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เนี่ย
โลอยู่นะ
ไซโลแล้ว
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้างงู
โอ้ยเต็มเต็ม
อ่ะทางนี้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 
โปเกมอนโปเกมอน
นะเองพาเองจุงมันไปเกี่ยวนู่นดีกว่าให้น้ำมันไหลไปตรงนั้นเกี่ยวง่ายกว่าป่ะ
โอ้ยไม่ไม่บีบไม่เอา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เกี่ยวง่ายกว่าตรงนู้นยาก
ให้น้องอาร์มเขาแก้มือหน่อย
ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยง่ายอย่างเงี้ยง่าย จากที่ตามดูมาอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกี่ยวเข้าเหงือกด้วยสวย
โอ้ยคลาย
โอ้ยไม่เอาปล่อยปล่อยใหม่ดีกว่าเนาะ
คลายเลือดพอดีเลยอ่ะ
เกี่ยวใหม่ดีกว่ามันไม่มันเกี่ยวไม่สวยเลยอ่ะ
อันนี้คิจิเมะไปด้วยเลยใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เต่าแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่หรอก เอาไปดิตามไปสิตามไปสิครับตามไปสิครับ
โทษครับโทษครับ
สายยาวเลยครับสายยาวเลยสายยาวเลย
ไปไปสายยาวเลยไป กอเก็บหน่อยกอเก็บหน่อยกอเก็บหน่อย
เหี้ยจะหมดหลอดไหมเนี่ย
เอากอเก็บสิกอเก็บสิกอเก็บกอเก็บ
เดินหน่อยเดินเดินหน่อย
แล้วเลี้ยแบบ
โอ้ดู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 ออกออก
แล้วดูคันโคตรน่ารักเลย
เงิน
ขาดไม่ควรนะ
เงินเงิ
แง้นยิบหายเลย
น เงิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามามาส่งมาที่นี่
เดี๋ยวจะหยุดแล้ว
เอ
มันหยุดแล้วเอา
เงิน
โอ
มันหยุดแล้วคัน
้ยยังไงครับนะ
เฮ้ยโหเต่า
เงิน
เต่า
เอาจริงอ่ะเฮียเตา
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่พี่เมื่อกี้เต่าขึ้น
ไม่ใช่ ไม่เต่าไม่เต่า
อ๋อเฮียสายอยู่ที่โถ
เฮ้ยเหี้ย
น้าเล่นเสียว หยุดแล้วเว้ย ไอเปียป่ะ
ให้โวยวายคนเดียว
ไม่แน่ไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขากัดอยู่ใกล้ๆสะพาน อืม
คัน
เอาแล้วครับ
แล้วคันน่ารักด้วย
แม่คัน คันก็น่าล้างจริง
นี่แหละนี่แหละ
เปียเปีย
ใช่ไหม
น่าใจ
แล้วเขากัดอยู่โคน
เดี๋ยวเก็บหน่อยให้ก่อน
กัดอยู่โคนสะพานหวานเจ๊ยบ
เอาเลยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยีบ หวานเจี๊ยบ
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 พี่อะไรพี่เขา
มันก็มา
เอ้า
ดอกดอกมาโดนเลย
ใช้ไมโคร
เฮ้ยไฟโดนเรือนี่หว่าน่ะเรือเรานั้นน่ะไฟเนี่ยลากเรือมาแล้ว
โอ้โห
ไปเรืออยู่นู่น
ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่อ๋อ
นี่ อ๋อปลาเหรอพี่อ๋อนึกว่าเรือ นึกว่าตกเรือได้
โอ้ยไปเขาบอกดอกแรกจะพอมันวิ่งก็เปล่าเนี่ยสรุปจบ
นอนเหรอ อุ้ยอุ้ย
ไมโครไมโคร
ว่าจะจิก
อะไรอะวอตเดจิกอะ
ครับ
อ๋อ
อี
ใครจะซื้อไปซื้อกับกีรตินะตอนนี้
อีได้ว่าอี
ดูแล้วน่าจะหนัง
อีได้ว่าอี
รอก่อนเลย ต่อให้ก่อนเลย
ดูคัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันน่ะไม่มี
ดูคัน เออเจะเป็นคันรอเลยใช่ไหม
เจ็ดแปดคัน
ให้น้อง ให้น้องพี่หน่อยได้ปะล่ะให้น้องพี่หน่อยได้เปล่า เอาก่อน
ขยี้หน่อยขยี้หน่อย
ก่อนให้น้องพี่หน่อยได้เปล่าก่อนให้น้องพี่หน่อยได้เปล่า
ได้ได้ได้ ไม่ไม่ไม่พี่ดูเขารอกันกี่คันพี่หนึ่งเจ็ดแปดคันเลยนะเออ
ใช่ ไปไปห้าคันหกคันน่ะ
เออ
เอาแต่
เอาว่าเอาตัวเอาตัวช่วงนี้ห่างตัวแล้ว
ไม่รู้ว่าห้าคันหกคันเขาเก็บรองอ่ะ
อืม
หรือสละวะ
สลา เนี่ยนายเปียมากกว่า
พี่แจ็คเล่น
ดอกแรกดอกแรกวิ่งหนักเลย
ไปเนี่ยเอาแยะ
น้อง
เอาแยะเดี๋ยวมันจะเฉียงซ้ายไปขึ้น
เออเฉียงซ้ายขึ้นงูลำบากนะ ระวังนะ
ช่างมัน มันเป็นร่องน้ำ
เออมันจะเข้าร่องน้ำขึ้นทางนี้ยากหน่อยแต่ว่าขึ้นได้ โอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ ไปหวัน ตึง
มากินต่อ
โอ้ย เปลี่ยนตะขอดีไหม ตะขอไม่ดีไหนเจียอะไร What the G เปลี่ยนตะขอดีไหมตะขอไม่ดีป่ะ
วันนั้นผมเดินตีได้
วิธีใช้นะเจียตัวนี้ดูกับ
สีดองด้วย
<laughs> เดาะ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 แล้วก็ปล่อยตก
แล้วแต่ step ครับบางคนก็เคาะอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเคาะไหว
แต่ต้องมีหยุดใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะต้องให้เหยื่อมันอยู่หน้าพื้นนะครับ
อ๋อ
แล้วครับกลับแล้ว
ครับผมวันนี้ ปลากัดสนุกมากครับ แต่ว่าขาดซะเยอะ โอ้โห อะไรครับนี่
ได้ปลา
กัดสนุก กัดสนุกครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้นะครับ สวัสดีครับ มารอไปเข้าห้องน้ำครับ
มาไหนครับนะ ติดตาม
ที่ไหน
เป็นแบบว่าซีซั่นใหม่ ขับมอเตอร์ไซค์เข้าหมายดูดูด้วยดูด้วยขับจริงเปล่าดูด้วย
อันน่ะ ดูด้วยดูด้วย ลุยเข้าหมายนะครับครับผมวันนี้จบคลิปสวัสดีครับ